สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสารคดีเรื่องสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ
ดิฉันนางสาวโสระยา แตงมงย้อย เลขที่ 22
ดิฉันนางสาวณัฐิชา สมจันทร์ เลขที่ 7 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธิรักษ์ แพงแพง เลขที่ 21 ค่ะ
ผมนายปรเมศ โอนาวัฒน์ เลขที่ 1
ดิฉันนางสาวรัญชิดา ประเสริฐศิลป์ เลขที่ 16 ค่ะ
ผมนายสหภาพ แก่นมี เลขที่ 3 ครับ
สี
เป็นคลิปการสืบพันธุ์ของปลากัดครับ
สู้ค่อยๆบุกรุกเข้าไปในดินแดนของตัวผู้ตัวอื่น จากนั้นก็มีสีปรากฏขึ้นที่ครีบของมัน เมื่อความตื่นเต้นปะทุขึ้น สีของมันก็จะเปลี่ยนไป มันตกลงรับคำท้า และสงครามก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองตัวเข้าใกล้กัน ตัวผู้แต่ละตัวจะมีเขตแดนประมาณ 1 ตารางเมตร ตัวหนึ่งกัดเข้าที่ท้องของอีกตัวหนึ่ง จากนั้น มันโจมตี แต่ทว่าอีกตัวหลบเลี่ยงอย่างชาญฉลาด การต่อสู้แย่งชิงดินแดนยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้น ปลาตัวหนึ่งโจมตีอย่างรุนแรง ฝั่งตรงข้ามสูญเสียการทรงตัว ปลาตัวนั้นโจมตีซ้ำอีกครั้ง การต่อสู้ที่รุนแรง ปลากัดต้องใช้ออกซิเจนจำนวนมาก ดังนั้นพวกมันจึงต้องขึ้นมาหายใจบ่อยครั้ง พวกมันกัดที่ปากของอีกฝ่ายเพื่อขัดขวางการหายใจ ตัวไหนจะสามารถกลั้นไว้ได้นานกว่ากัน ตัวแรกที่ปล่อยก่อนจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ในขณะที่ขึ้นมาเพื่อหายใจ มันก็ถูกโจมตี นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมตอนที่คู่ต่อสู้ไม่ได้ป้องกันตัว ในบางครั้งการต่อสู้ก็จบลงเมื่อปลาตัวหนึ่งหมดลมหายใจ ปลาทั้งสองบาดเจ็บอย่างหนักจากการต่อสู้ที่ยาวนานเป็นชั่วโมง ในที่สุดการต่อสู้ก็สิ้นสุดลง ผู้บุกรุกเป็นฝ่ายชนะ เจ้าของพื้นที่ว่ายหนีไป แถบของมันกลายเป็นสีทึม ซึ่งแสดงถึงความพ่ายแพ้ มันสูญเสียดินแดนของมันไป
เป็นคลิปการต่อสู้เพื่อแย่งอาณาเขตกัน
ของฟองอากาศขนาดเล็ก แต่ละฟองมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง1 มิลลิเมตร มันมีอยู่เต็มทั่วทั้งหลังใบไม้ ตัวที่สร้างมันขึ้นมาคือปลากัดตัวผู้ มันสูดอากาศเข้าไปและปล่อยมันออกมา มันเพิ่มฟองอากาศเข้าไปที่รังทีละฟอง ฟองเหล่านี้นั้นไม่แตกง่ายๆ ตัวผู้จะผสมอากาศกับเมือกที่อยู่ในปากของมันเพื่อสร้างฟองอากาศขึ้น เมือกนี้จะช่วยปกป้องไม่ให้ฟองอากาศแตก มันเป็นรูปแบบที่หาได้ยากในการสร้างรังปลาที่เรียกว่าวอร์ด จุดประสงค์ทั้งหมดของการปะทะกันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงเขตแดนนั้น ก็เพื่อการสร้างรังเพื่อต้อนรับตัวเมีย ตัวผู้โอบล้อมตัวเมีย ไม่นานหลังจากนั้นตัวเมียจะวางไข่ และตัวผู้จะผสมพันธุ์ไข่ด้วยน้ำเชื้อของมัน ตัวเมียปล่อยไข่ออกมา และตัวผู้ก็กินมันเข้าไปอย่างนั้นหรือ จริงๆแล้วมันกำลังนำไข่ไปไว้ที่รังของมัน มันคายไข่ออกมาและวางไว้ในรัง ตัวเมียจะปล่อยไข่ออกมาเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งสามารถผลิตไข่ได้มากถึง 400 ฟอง กระบวนการทั้งหมดนี้กินเวลานานเป็นชั่วโมง เมื่อการวางไข่เสร็จสมบูรณ์ ตัวผู้จะไล่ตัวเมียออกไป มันจะเป็นผู้ที่ทำการปกป้องไข่พวกนี้ด้วยตัวเอง ไข่จะพัฒนาตัวเองในขณะที่ถูกซ่อนอยู่ระหว่างฟองอากาศ ตัวอ่อนที่อยู่ข้างในไข่เริ่มขยับตัว ไข่กำลังฟักออกมา ลูกปลาที่เพิ่งเกิดยังอ่อนแอและไม่สามารถว่ายน้ำได้ดีนัก พ่อปลาต้องพามันกลับไปที่รังทีละตัว ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่ยากที่สุด ไข่ยังคงฟักออกมาเรื่อยๆ ถ้าลูกปลาร่วงออกมาจากรัง มันจะขาดอากาศหายใจและตาย พ่อปลากัดต้องคอยนำมันกลับไปไว้ที่รังที่เต็มไปด้วยอากาศด้วยความอดทน มันจดจ่ออยู่กับงานที่อยู่ในมือ แม้ว่ามันจะนำลูกปลาไปไว้ในรัง มันก็จะร่วงลงมาอีกหากมันขยับตัวแค่เพียงเล็กน้อย
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มสารคดีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย